เผื่อมันเป็นรถโมเดลที่ผมเฉยๆแต่ป้าชอบไง
โอ้โหกูออกมากูยังมาเจอ R32 อ่ะ โอ้ยเฮียอ๋อรถประมูลเลย
ใช่ผมไม่เอาอะไรเลยผมไม่เอาอะไรเลย
ปุ๊บนะซื้อรถประมูลไม่นี่แน่นอนไม่ขาดทุนแน่นอนกูมั่นใจ
ผมไม่ทำอะไรเลยอะ หาอย่างเดียวอะ ผมรู้ว่า
ใช่เ
ถ้าเป็นส่วนตัว
ผมจะแลกอะไรไม่แลกอะไรโอเค
พราะว่ารถประมูลส่วนตัวไม่มีขาดทุนแน่นอนข้างหน้ามันอาจจะเป็นรถ
ขับ
IC 100อ่ะ R3 R34 อาจจะเป็น R32 ไงอย่าเพิ่งซื้อต่อบ้าเลย
ค่าเหล้าค่ายาครับพี่
ตามานี่มาหาป้าก่อน
ครับ
น้ำลายหน่อยเพื่อนน้ำลายไหล
น้ำลายไหลวะ ไม่น่ามีกาชาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ไป ดูมาครับ เขา
อ้าวแล้ววันที่14ถึง18 นี่คืออีกอันเดียว
เดี๋ยวเพื่อนพูดช้าๆหน่อยน้ำลาย
14 ถึง
ป่ะ
ไหลแล้วเวลาคุยกับตา
18 เพื่อ14 ไหม14ถึง18คืออะไร
ที่เขาประกาศอ่ะเพราะผมมานัดกับหมึกไว้
อะไรวะ เปิดแพ็คอีกรอบนึงแล้วก็จะมีกิจกรรม
คืองี้ป้าเงินผมต้องเอามา
วาเลนไทน์มันจะเป็นกิจกรรมหน้าเว็บ
อีกบัญชีหนึ่งครับแล้วตอนเนี้ยสมุดบัญชีผมอะอยู่ในรถคันไหนไม่รู้ตอนเนี้ย
ซะมากกว่า มันจะเป็นกิจกรรมหน้าเว็บที่เป็นมาทุกเทศกาลน่ะแหละ
เออ
ใช่เพราะผมไม่ได้เชื่อธนาคารผมไว้ผมต้องไปกดมาก่อนครับใช่
อ่ะฮะ ไม่ถ้าแต่มันไม่มีกาชาแล้วนะผมบอกเฉยๆคืออยากให้เราอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเอารถส่วนตัวถ้าจะเอานะ ที่บอกว่าไอกาชาไม่มีมันอาจจะเป็นแบบเหมือนแบบนี้แหละเป็นแพ็คหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาขายของอีก
อ๋อมันก็ต้องอย่างนั้นป้านี่ผมคิดไว้อยู่แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องขายไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เก็บไม่ต้องซื้อไม่ต้อ
มันก็จะมีเหนื่อยหน่อย
งซื้ออย่าเพิ่งบวกปืนอย่าเพิ่งอะไรเลยรอรถประมูลเลย
ใช่ผมไม่เอาอะไรเลยผมไม่เอาอะไรเลย
ปุ๊บนะซื้อรถประมูลไม่
ผมไม่ทำอะไรเลยอะ
นี่แน่นอนไม่ขาดทุนแน่นอนกูมั่นใจ
หาอย่างเดียวอะ ผมรู้ว่า
ใช่เ
ถ้าเป็นส่วนตัว
ผมจะแลกอะไรไม่แลกอะไรโอเค
พราะว่ารถประมูลส่วนตัวไม่มีขาดทุนแน่นอน
ขับดีแม็กกระบะซิ่งก็ได้หว่าจะขับทำควยไร R34
ขนาดป้าแบบ ยังเอาไปขายได้ 350อ่ะซื้อมา200 อ่ะ
หมึกอะบอกอธิบายหมึกดิหมึกอะกับไอ้แลมโบ
ตอนนี้แลม โบ
ที่ขายไปอะ
ของหมึก ก็600อ่ะ ประมูลแค่100 200 เอง
หมายถึง R34เหรอ
ไม่แลมโบของหมึกครับแลมโบกากีนังเก่าตอนแรกหมึกประมูลได้
อ๋อ แล้ว R34ป้าขายเท่าไหร่เนี่ย
34ขายครับป้าขายให้เราก็ได้มา6 700พอเอาไหม
700M เหรอ
ใช่ใช่แพงกว่าแลมโบ 100M เพราะมันจะเป็น R32 แล้ว
ค่อยค่อยคิดหน้างานเดี๋ยวปะ เผื่อมันเป็นรถโมเดลที่ผมเฉยๆแต่ป้าชอบไง
โอ้โหกูออกมากูยังมาเจอ R32 อ่ะ โอ้ยเฮีย ใครเอามาจอดวะ
มึงจะงอแงทำควยไรทำตามกฎเขามันจะตายหรอไอ้สัตตะ
รอประมูลใหม่ดีกว่า รอประมูลใหม่ดูก่อน
ใช่เพราะถ้า
ลูกกะหรี่
คือ
สมมุติว่าประมูลใหม่ผมว่าคัน
ทำตัวเป็นเด็กมี
พาพูดตรงๆอ่ะ
หนึ่งมัน
ปัญหา
มันจะเป็น
แพง
ข้างหน้ามันอาจจะเป็นรถ IC 100อ่ะ R3 R34 อาจจะเป็น R32 ไงอย่าเพิ่งซื้อต่อป้าเลย
ๆอ๋อ
มึงเอาไปไล่ขายให้คนอื่นดิเอาไปไล่ขายพวกให้ไดมอนเฮดบอกเอาไปไหม800 M
ใช่ไหม มา
งั้นแสดงว่ารอบนี้พรุ่งนี้ผมว่าไม่ทันแล้วต้องรอ14เพื่อที่เรารอดูแพ็คใหม่ว่าจะได้อะไรบ้างใช่ไหม
เออมึงเล่นก่อนก็ได้เพื่อนเดี๋ยวกูไปเคลียร์ตรงข้างล่าง
ใช่ครับต้องรอดูแพ็คใหม่
โอเคโอเคได้ครับงั้นไม่มีปัญหา
ใช่เพราะว่าต้องเอาของมาขายเติมไปป้าเติมไป140,000อ่ะได้มาแบบเอาเขาคำนวณ 180M
ใช่ผมอ่ะผมกะจะใส่แบบปานั่นแหละแสนหนึ่งคือข้างในอีกสี่คือ
เพราะว่า อ่า
diamond ถูกปะ ใช่ไหมใช่ผมก็จะเติมแบบปลาสองเซต
ต้องป้าต้องพูดอย่างนี้ว่า ว่ามันอุ๊ย
ใช่
เหม็นหำไหมครับเพราะว่ามันมีคนน่ะรอซื้อเพราะว่ามีรถส่วนตัวเงินแก๊งอ่ะแก๊งอื่นๆก็น่าจะมีเงินแก๊งบวกเขามีเสียข้างในด้วยไงอุ๊ยเฮียลงอีกแล้วโอ้ เฮ้ยนี่ เติมไปแล้วครับ40,000โอ้ไอ้เหี้ยเป็นจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ยตายอยู่จำความได้ป่ะไอ้ใส่ ปลาโง่ชิบหาย มาผมขับให้ปลา
อ่ะ ว่ามา มันคือจะพูดยังไงอ่ะแก๊งอย่างไดมอนเฮดอย่างโอเวอร์อย่างเงี้ยมันรอเอารถประมูลส่วนตัวรถประมูลส่วนตัวมันไม่เหมือนรถแก๊งนะคือส่วนตัวก็คือสมมติตาไปอยู่แก๊งไหนก็จะเป็นรถส่วนตัวด้วยแต่ก็เป็นรถประมูลด้วย
อ่าผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ผมอยากรู้ว่าโอเครถประมูลส่วนตัวแล้วถ้าเป็นรถแก๊งอะเขาจะเพิ่มสล็อตรถแก๊งขึ้นมาแก๊งละหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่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 ก็เราจะเป็นสองสิทธิ์ไงถ้าตาเอารถส่วนตัวด้วย รถแก๊งด้วยก็ได้สองคันอ่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะประมาณ700-800-900 M มีให้เห็นอยู่แล้ว
ใช่ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะถ้ามันมีแค่สองคันอะ
เพราะมัน ใช่ใช่มีแค่สองคันครับเขาน่าจะแบบ นั่นแหละบูธเอาตรงนั้นกันส่งวันละอ่ะสัปดาห์ละ2-3 M สัปดาห์ละ2-3 M กันอะ40 คนก็ได้อยู่อะ ถ้าแก๊งเราอยากได้อะสมมติว่าเงินตามี600 M ถูกไหมแล้วขาดเท่าไหร่ก็ต้องเอาเงินแก๊งมาทบช่วยแล้วตาค่อยเอามาคืนแก๊งเอาก็ได้อย่างนั้นอะ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นน่ะของผมจะไม่ขยับเลยอะ
อ่ะไม่เป็นไรรถประมูลมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะ
ใช่ใช่ผมก็คิดอยู่
ตาถ้าตาเลิกเล่นไปตาอยากได้เงิน M อย่างเงี้ย ไอ้แค่ขาย ขายในราคาที่ดีด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้ครับวิน
ใช่ผมคิดผมก็คิดเลยนะปาว่าแบบ ได้รถส่วนตัวมามันปล่อยเช่าได้วันหนึ่งก็เอ็ม
โอ้ยวัน M ใช่ครับใช่ใช่ใช่ มีแต่คนเอาไม่ใช่เราอยากได้คนเดียวหรอกแต่ไม่อยากให้พลาด
อืม ใช่ใช่
ก็ลองเอาก่อนน่าจะเป็นวันที่14น่าจะมาครับแต่ว่าน่าจะเป็น เห็นเมื่อกี้คุยกับเพื่อนข้างนอกน่าจะเป็นแพ็คใหม่
ใช่เห็นหมึกก็บอกว่า วันที่รอมันก็เปิดรอเปิดวันที่14อยู่มั้งมันใส่ไป40,000อย่างมั้งหมึกอะตอนเนี้ย
โหป้าจะไม่140,000ว่าเออเดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามันดีอ่ะป้าจะเติมด้วย
รีบไปแล้วก็ได้
50,000 100,000เพราะ
ไม่ใช่
ก็น่าจะมีเยอะแล้วอะของอะ140,000ได้รถมาขับรถอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ได้รถแน่นอนแล้วอะ
คืออาวุธน่ะปาจะบอกอย่างนี้ว่าอาวุธเราอ่ะมันขึ้นตอนไหนก็ได้งงปะของมันมีขายอยู่ทั่วเมืองแต่รถประมูลนานๆมาที
ใช่ใช่ใช่รถประมูลมีคันเดียวใช่
และอีกอย่างเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนี่ย ประมาณ6-7 เดือนแล้วนะที่ไม่ ที่ไม่มีส่วนตัว
ไม่เป็นไรนะอะไรผิดก็แก้แก้ไปสู้สู้ต้า
อันเนี้ย 6-7 เดือนนะตั้งแต่เมือง มาแรกๆอ่ะ
อ๋อแต่เป็นรถไอซีร้อยเลยเหรอ
R32P
น่าจะเป็นรถไอซีรถปลาก็ต้องเปลี่ยนอ่ะเห็นเพื่อนบอก
หรอ
ใช่ใช่เขาก็ต้องเปลี่ยน
พวก BM อะไรก็ต้องเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนนะครับ ใช่เพราะว่าทางเห็นเพื่อนบอกว่าทางล็อกสตาร์เขาให้เปลี่ยน
อืม อ่าเข้าใจ โอ้เสียดายไอเซเว่นจัด
ขายนอกคืออะไรวะ
34ไอเซเว่น ได้ครับป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปผมนั่งชิวๆอยู่ไงเพราะผมบอกหมึกว่าจะพร้อมกัน
อืม
เพราะว่าหมึกบอกว่าวันเหมือนกับวันที่14จะมีอีกแพ็คหนึ่งมาหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละผมจำไม่ได้ละ
เออ
ผมว่าเออชิวๆรอ14นั่งดูคนเปิดไป
กูกู กูเป็นเจ้าของประเทศกูจะไปขายนอกเพื่อ
แบบใจแป้วเลยอะที่แบบมีพอเข้าเมืองมามีคนบอก14ไม่มีกาชาผมแบบฮะ
มีน่าจะมีครับน่าจะมี พากันไปมา
อันนี้เขาขายได้10M นะปะ
อันไหนครับ 10M ตัวไหน
เนี่ย ไอหมอนนะ ใช่ปะ
หมอเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลเธอคุณ
ไอ้เมิร์ฟอยู่ไหนวะ
ครับ
มานี่มานี่มานี่ ให้เขาเลยอ่ะ
ว่าไง ไม่ได้เจอนานเลยนะเนี่ย
อ่า
ไอ้เมิร์ฟอยู่ไหนวะโอ้ไอ้ดอก
ใช่ใช่ใช่ ผมติดธุระอีกที่หนึ่งอยู่อ่ะ
อ๋อ
เจียว
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับ
งอมว่ะตา
ทำไมอะปะ
R3 R34 จะกลายเป็นรถคันอื่นแล้ว
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เป็นผมผมว่าเซ็ง
อืม แต่มันก็ต้องยอมมาเพื่อให้ประเทศได้ไปต่ออะ
อ้าวซวย
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปิดอีก
ใช่
โอ้ยแลมโบอีกแลมโบหนักเลยเขาเพิ่งซื้อมา2-3 เดือนก่อนใช่ปะ3 เดือน4 เดือนก่อนอะซื้อต่อจากหมึกมา600M อะ คัน
เว้ยแต่ลัมโบตัวโมเดลตัวเกมก็โอเคอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ รถ IC มันก็ไม่ขี้เหร่เนาะถูกปะ มีโมเดลเฟี้ยวๆสวยๆแล้วหรอ
เสี่ยตามันลับหลังที่อะมันบอกมึงตายโง่แต่ก็เรื่องจริง
อืม เดี๋ยวมานะตาเดี๋ยวปามาปา
ได้ครับได้ครับ
เต็มที่ครับตาเต็มที่อยู่แล้ว เอาไปขับก่อนก็ได้ โหลคนขึ้นมา แฮกเหรอแฮกสวัสดีครับ อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับมืออยู่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ตอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนอะ
หืม ไม่อย่าถามว่าได้คุยกับใครบ้างไหมบอกคิดถึงนะเป็นห่วงนะ
อืมคิดถึงเหมือนกันครับเห็นพี่ไม่มาเลยอะ
หมดไฟอะนะครับหมดไฟที่นี่
เหนื่อยอะอันนี้เข้าใจ
เข้ามาอาจจะเข้ามาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่ากักสล็อตเลยว่ะไอ้เหี้ยเนาะคนดูเนาะน่าจะให้คนอื่นที่พร้อมมาเล่นแทนผมก็โอเคนะเว้ย ผมไปเป็นประชาชนอ่ะน้องๆมันจะได้เต็มที่กันเว้ย เนาะ อ้าวเหรอเขามีผัวแล้ว ใช่เหรองั้นผมไปส่งเขาไหม
นี่ไปไหน